ผู้ชมไปที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนในอำเภอสบเมยครับทั้งทหารและตำรวจนะครับมีการจัดฝึกอบรมอาสาสมัครป้องกันภัยยาเสพติดครับที่บ้านห้วยกองมูลเพื่อเตรียมพร้อมรับภารกิจในการป้องกันยาเสพติดในพื้นที่ครับ คุณผู้ชมครับผมพาคุณผู้ชมไปที่ชุดปฏิบัติการกองร้อยทหารพรานที่ สามหกศูนย์หนึ่ง ร่วมกับชุดพัฒนาสัมพันธ์มวลชนที่ สามหนึ่งศูนย์เจ็ด ครับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรสบเมยและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอสบเมยมีการจัดฝึกอบรมอาสาป้องกันยาเสพติดตามโครงการจัดตั้งหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็งเอาชนะยาเสพติดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับให้กับพี่น้องประชาชนและราษฎรบ้านห้วยกองมูล โดยทำการฝึกในเรื่องของการใช้อาวุธประจำกายทั้งการถอดประกอบการทบทวนการปฏิบัติงานการเรียนรู้การใช้อาวุธปืนที่ถูกต้องและปลอดภัยและการฝึกในเรื่องการลาดตระเวนหาข่าวใช้สำหรับในการปฏิบัติการภารกิจต่างๆที่ได้รับมอบหมายในพื้นที่ครับ
ค่ะก็ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากๆนะคะทางด้านของเจ้าหน้าที่บอกว่า
ครับ อืม
กลุ่มคนที่จะให้การฝึกอ่ะ
ครับ
จะเป็นกลุ่มเสี่ยงเเขาเห็นแล้วว่าจะเป็นกลุ่มเปราะบางเป็นกลุ่มเสี่ยงที่อาจจะมีความเป็นไปได้ในเรื่องของยาเสพติดจะเรียกเข้ามา
อ่า ครับ อืม ครับ
ให้ความรู้ในเรื่องของยาเสพติดเรื่องของพิษภัยใดต่างๆแล้วที่สำคัญเนี่ยให้มาเป็นเอาเรียกว่าเป็นหนึ่งหน่วยข้อมูลให้กับทางเจ้าหน้าที่นะ
อืม ครับ ถูกต้อง ใช่บาง